สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ วิสารเพื่อไทย ฟ้อง2พิธีกรช่องดัง เชื่อมีผู้บงการ ลั่นจริยธรรมสื่ออยู่ไหน ที่รัฐสภา นายวิสาร เตชะธีราวัฒน์ สส.เชียงราย พรรคเพื่อไทย แถลงว่าจากกรณีที่รายการคุยถึงแก่น ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย หรือ NBT ดำเนินรายการโดย นายปรเมศ ภู่โต และนางสาวนันทิญา จิตตโสภาวดีได้นำเสนอคลิปที่ตนอภิปรายในสภาเมื่อปี 2563 นำมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานเม็ดโฟม จังหวัดสมุทรปราการ ในลักษณะติติงที่ตนเป็นเหตุในการตัดงบประมาณ และคัดค้านไม่ให้มีการซื้อเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิง KA-32 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จำนวน2ลำ ทำให้การช่วยเหลือล่าช้า ขอให้เตรียมรับหมายได้เลย เพราะตนจะดำเนินการฟ้องร้องพิธีกรทั้งสองรายดังกล่าว ยืนยันว่าตนไม่มีสิทธิ์ไปตัดงบ เชื่อว่าเป็น I.O. ของรัฐบาล และต้องมีคนสั่งการไปรับงานไปรับจ็อบมาให้ดำเนินการแน่นอน อย่างไรก็ตาม หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการเชื่อมโยงไปถึงระดับบรรณาธิการข่าว ไปจนถึงกระทั่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ หรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแล ตนก็พร้อมที่จะดำเนินการด้วย สองพิธีกรดังกล่าวไม่ควรมาจัดรายการข่าวแบบนี้ ควรไปทำงานของกองโฆษกรัฐบาลดีกว่า และไม่น่าทำ เพราะถือว่านำภาษีของประชาชนมาทำลายฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ตรวจสอบจริยธรรมสื่ออยู่ไหน ขอเรียกร้องให้สื่อช่วยกันควบคุม ไม่ได้ฟ้องร้องเพื่อต้องการเอาชนะไม่ได้เจ็บแค้นส่วนตัว เพราะไม่ได้รู้จักสองพิธีกรเป็นการส่วนตัว แต่ต้องการสร้างบรรทัดฐานจริยธรรมสื่อ ไม่ใช่สักแต่จะอ่านข่าวนำวาทกรรมทางการเมือง ที่ระบุว่าซื้อฮอตกไปเพราะผม รัฐบาลทำงานช้าก็มาโทษฝ่ายค้าน และผมขอเรียนว่าจริงๆแล้วฮอได้ขอมา4ลำ แต่ถูกตัดไป2ลำ และกมธ.งบปี64เป็นผู้ตัด ไม่ใช่ผมตัด นายวิสารกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ